ขบวนสี่หนึ่งเก้าครับ นครราชสีมาอุบล ขบวนรถไฟสี่หนึ่งเก้าตอนนี้อยู่ที่สถานีกีฬาเอ่อสถานีกีฬาสถานีจักราชจักราชอำเภอ จักราชจังหวัดนครราชสีมาครับตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นาทีไปดูเวลาจริงๆเป็นขนาดไหน นี่สมัยใหม่ครับมี ก็มี เวลาด้วยครับนี่ ถึงอุบล ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้า กำลังถึงไหนล่ะ ไม่บอกเวลาถึงเราไปดู มีอิเล็กทรอนิกส์อย่างดีครับมีเวลาเดินรถครับสี่ สี่หนึ่งอันนี้ขาลง นี่ขบวนรถเร็วนะครับขบวนเร็วต่างหาก นี่ครับตารางเดินรถครับจักราช ตอนนี้เมื่อกี้สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า ถึงตามกำหนด สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ใช่ตรง แล้วก็ถึงอุบล สิบหกจุด สิบหกจุดสี่ห้า ครับ สิบหกจุดสี่ห้า โคราช สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ถึงตรงนี้ สิบเอ็ดจุดห้า ห้าเก้า ห้า ห้าแปด ออก ห้าเก้า ครับถึงตรง สิบหกจุดสี่ห้า โอเคครับ มารีวิวเส้นทางอุบลให้ดูครับ ครับก็มีขบวนเยอะครับทางสายอุบล ครับจากอุบลไปกรุงเทพผ่านโคราชก่อนนะครับ